สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แม่น้องวุ้นกำลังสิออกไปบ้านสวนจ้ะ มื้อนี้กำลังสิพาลุงป้าน้าอาไปเบิ่งบ้านสวนก่อนสิกลับกรุงเทพฯมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิกลับไปกรุงเทพฯเลยแวะออกมาเล่นบ้านสวนแหน่จักหน้อยเนาะค่ะเนาะ ไปอัปเดตบ้านสวนของเฮาว่าตอนนี้บ้านสวนเป็นจั่งใดแหน่ มีอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า
งานตาก็สิรับซะ
อยู่ไส
นี่ค่ะ
อยู่อัน
นี่ค่ะ ทางลงบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะ บ้านสวนของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ มาอัปเดตบ้านสวนให้เบิ่ง เพราะว่า <laughs> ท่านนี่รู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ทางลงก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ <laughs> บ้านสวนแม่น้องวุ้น มาแล้วค่ะ ฮอดบ้านสวนของแม่น้องวุ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่น้องวุ้นก็ได้ซื้อเตียงเนาะค่ะเนาะ มาตั้ง มาไว้ถ้าตั้งอยู่หน้านำบ้านสวนนำเนาะค่ะเนาะ เตียงอันหนึ่ง เดี๋ยวมาเอาเตียงลงนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า บ้านสวนของแม่น้องวุ้นมีอะไรบ้างมางวดนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นหม่องนอน <laughs> หม่องนอนของตากับยายเพิ่นมานอนเฝ้าหมู เฝ้าไก่ เฝ้าหยังของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ้านสวนเนาะค่ะเนาะ นี่หม่องนอนเพิ่น ไปเลยค่ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า พ่อน้องวุ้น พ่อ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ <laughs> พ่อน้องวุ้นจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอันดับแรกเลยเนาะค่ะเนาะ สิเป็นเล้าหมูเด้อค่ะเด้อนี่ โอ้ย อันนี้สิเป็นเล้าหมูค่ะ อันนี้คอกหมูหรือว่าเล้าหมูของคุณตาเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งหมูกันเลยจ้ะ นี่ค่ะ หมู มีทั้งหมดสามตัว ตะกี้มันมีสี่ตัวนะจ้าเด้อ มีสี่ตัว บัดทีนี้เพิ่นเลยมาขอซื้อไปอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยง ก็เลยเหลือแค่สามตัวเนาะค่ะเนาะ กำลังเป็นตาซังจ้ะ กำลังอ้วนจ้า ไปเบิ่งทางนี้กันเลยค่ะ มีเล้าหมู มีไก่นะคะ ทางนี้ก็สิเป็นไปเรื่อยๆค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นเป็ดค่ะ เป็ดปักกิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ ตัวใหญ่แล้วค่ะ เฮามางวดนั้นยังบ่ทันได้ตัวใหญ่ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากคอกเป็ดเข้าไปก็สิเป็นไก่ไข่ แต่ทางนั้น ฝากกันเข้าไปก็สิเป็นไก่ไข่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคอกนี่กันเลยนะคะเนาะ แม่น้องวุ้นบ่มีกุญแจเปิดคอกเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็น ตัวนี้ก็สิเป็น เป็น เป็ดบาลี่จ้ะคอกนี่เป็นเป็ดบาลี่แต่ว่า แม่น้องวุ้นบ่ได้เอากุญแจน้ำพ่อมาเนาะค่ะเนาะนี่คอกนี่สิเป็นเป็ดบาลี่เด้อจ้าเด้อ จ้ามาทางนี้ก็สิเป็น <laughs> สวนกล้วยคือเก่าล่ะค่ะสวนกล้วยของแม่น้องวุ้น กล้วย มีเครือทุกเครือคือเก่าล่ะจ้าใหญ่หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ เครือ อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำเด้อค่ะเด้อห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้วบ้านสวนก็จะมีห้องน้ำใช้แล้วนะคะ ห้องน้ำก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อ๋อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ๋อมีถังมีอะไรเรียบร้อยนะคะ ห้องน้ำบ้านสวนก็มีแล้วเด้อจ้าเด้อ ห้องน้ำบ้านสวนก็มีแล้วนะคะ จ้านี่บ้านสวนของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ น้องปลาก็มี นี่ อันนี้สิเป็นน้องปลาจ้าเลี้ยงปลาน้ำปลาเต็มสระคือเก่าล่ะค่ะนี่ นี่ค่ะ ไปต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้เสียงไก่ขันบ่ได้เอากุญแจมาเปิดคอกไก่ไข่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สิประมาณนี้จ้าบ้านสวน ตัวนี้สิเป็นไก่ไข่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นให้เบิ่งข้างนี้ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า นี่ ไก่ไข่จะอยู่ตรงนี้ค่ะมื้อนี้บ่ทันได้เก็บไข่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้บ่ทันได้เก็บไข่ แม่น้องวุ้นบ่ได้เอากุญแจมาจ้ะ เอาพ่อเปิดกุญแจให้หน่อยสิ เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างในจ้ะตามาแล้วตากุญแจมาเปิดแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นไก่ไข่เด้อจ้าเด้อแม่น้องวุ้นบ่ทันได้เก็บไข่ดอกค่ะมื้อนี้ นี่ ไก่ไข่นะคะ ไก่ไข่ของเรา เป็นคอกไข่ไก่จ้ะ <laughs> ย่านมันออกจะปิดประตูก่อนเนาะค่ะเนาะ ไก่ไข่ไหนดูซิวันนี้ไข่หรือยัง <laughs> นี่ค่ะ15 โตแล้วจ้ะคอกนี่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้าไข่ไก่เนาะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งในห้างมันเลยเนาะค่ะเนาะว่ามันมีไข่ไป นี่โอ้ มีไข่แล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8ห้างนี้มี8ฟองนะคะเนาะ ห้างนี้มี8ฟอง ห้างนี้บ่มีจักฟอง ห้างนี้มี8ฟองค่ะนี่ นี่8ฟองเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งห้างอีกข้างหนึ่งค่ะ อันนั้นมี1ฟองเป็น9ฟอง อันนั้นมี1ฟองเป็น9ฟองเนาะค่ะเนาะ อันนี้มี8ฟอง ประมาณช่วงแรกเขาจังสิมาเก็บเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันสิไข่อีกอยู่มันสิไข่2ช่วงเนาะค่ะเนาะก็คือช่วงเช้ากับช่วงแลงเนาะค่ะเนาะมาแลงแม่น้องวุ้นจังสิมาเก็บเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่เก็บดอกค่ะเพราะว่ามันยังบ่ทันดีเซาไข่เพราะว่ามันสิไข่ช่วงเช้ากับช่วงแลงเนาะค่ะเนาะมาแลงเขาจังสิมาเก็บจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งคอกเป็ดบาลีกันเลยเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนพี่ตะโตนอ้วนนะจ้าเบิ่งแน่ ตุปุติปิอยู่
คือว่าทายเป็ดอันนี้เป็ดปักกิ่งกู
ไปเบิ่ง
นั่นกิน
เป็ดปักกิ่งนะคะเนาะตาม <laughs> พอดีพ่อเพิ่นมาเปิดคอกให้แล้วได้แม่น้องวุ้นพาไปเบิ่ง เป็ดปักกิ่งแล้วก็เป็ดบาลี่นะคะเนาะนี่ อันนี้จะเป็น เป็ดบาลี่ค่ะ เป็ดบาลี่แล้ว นี่ มันก็ไข่แล้วเด้อจ้าเด้อน่ะเห็นบ่มันแหมบไข่อยู่กับมีเด้อค่ะนะ แหมบไข่ก็มี10กว่าฟองละจ้าเต็มห้างเลยมันแหมบอยู่เนาะค่ะเนาะตอนนี้มันแหมบอยู่ เป็ดบาลี่มีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยนะคะ นี่เป็นเป็ดบาลี่นะคะ อันนี้เป็นเป็ดแก้เป็ดบ้านเนาะค่ะเนาะเป็ดไข่ไข่แล้วนะคะ นี่เริ่มไข่แล้วเริ่มเจ็บไข่แล้วนะคะ เป็นเป็ดแก้เป็ดไข่เนาะค่ะเนาะจะมีเป็ดบาลี่เป็ดไข่เนาะค่ะเนาะ
บามือใคร
จ้า
มันนั่น
ติดกันกับคอกหมูเด้อค่ะเด้อ หมูมี3ตัวเอาคือล่องเล่นน้ำพ่อ
โอ้ยก็ลงแล้วเนาะมันก็ฮ้อนอยู่แล้ว
<laughs> เรื่องเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะกำลังเป็นตะสร้างตุอุติอีอยู่ ค่ะ นี่เป็นคอกหมู อันนี้เป็นน้องหลงค่ะเป็นเจ้าของบ้านเลย
เจ้าของฟาร์มติ
เฝ้าบ้านเนาะค่ะเนาะนี่เป็นรอบปพ่อดิจ้านี่น้องหลง จ้ะ อันนั้นเป็นคุณตาคุณตาสวัสดีครับน้อยสวัสดีครับนั่นคุณตาหรือว่าพ่อของน้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ มาทางนี้ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิพาไปเบิง บักป้าบักทั่วดินนะคะนี่จ้าเตียงก็ลงจากรถมาแล้วเนาะจ้ามาไว้ถ้านั่งเย็นๆไต่ห่มบักคอนะจ้าเนาะ ลงไปทั้งพุ่นเดี๋ยวแม่น้องวุ้นพาไปเบิง สวนบักทั่วดินหรือว่าบักถั่วลิสงนี่จ้ะ เป็นไร่ถั่วลิสงนะคะนะ นี่ถั่วลิสงหมดเลยนะคะนี่
น้ำไปอาบไปในห้องน้ำก็มีน้ำพอเอามาสู่มือนี่หรอ
ถั่วลิสง
เอาน้ำประปามาสู่มือ
<laughs> อันนั้นก็สิเป็นรถเปิดประทุนของคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
เอาแก่น้ำประปามาอยู่ในห้องน้ำ
ถั่วลิสงค่ะงามแล้วจ้าอีกบ่ถึง2 เดือนหรอกจ้าก็สิได้เก็บผลผลิตสำหรับถั่วลิสงของเราเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆกันนะ
เอาเฮ็ดจังไดมันขึ้น อุ้มขึ้นไปแล้วนอน2คืน3คืนมันคือบ่อยู่ไกลเอา
นี่ค่ะ
ไก่มันยังมันใหญ่มันน้อยแล้วอุ้มขึ้นไปหมด
ถั่วลิสงเนาะค่ะเนาะงามบ่นี่บักถั่วดินบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่ายามมื้อแลงมามัน
บักถั่วดินบักถั่วดินจ้ะ ปลูกบักถั่วดินเต็มหมดเลยล่ะค่ะนี่ จ้า นี่แหละค่ะ วันนี้บ้านสวนของแม่น้องวุ้นก็สิประมาณนี่แหละจ้ะมีห้องน้ำมีหยังมีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อโซลาร์เซลล์ก็ติดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นั่นไงคะโซลาร์เซลล์ ติดเรียบร้อยแล้ว อันนี้น้องวุ้นน้องวุ้นหวัดดีค่ะหน่อย ลุกขึ้นหวัดดีสิดีสิคะไม่ใช่นอนหวัดดีอย่างนั้น
โอ้ย
หวัดดีค่ะ อันนั้นน้องวุ้นนะคะ เดี๋ยวไปเบิ้งทางนี่กันเลยเนาะค่ะเนาะ
ฮะ
อันนี้ก็มะละกอ ready ค่ะ
ใครน้ำต้นม่วงต้นหยังอะพุ่นอ่ะ
ready
เกิดอยู่มันเกิดบ่ทันได้ไป
สวนกล้วยคือเก่าล่ะค่ะกับประมาณนี้แหละเนาะค่ะเนาะบ้านสวนก็สิประมาณนี้แหละค่ะ เอาไก่แก่ไผนี่พ่อ
ถ้าแก่เฮาแล้วเนาะ
<laughs> มีไก่แก่ด้วยสองตัว
ผัวกับเมียมันแหละ
นี่ค่ะ ไก่แก่สองตัวเนาะค่ะเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ทางนี้เพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกหยัง เพิ่นออกมาอยู่หน้าพี่ละค่ะต้นมะม่วงสวนมะม่วง ไปพุ่นละจ้าทางพุ่นก็เป็นกล้วยเป็นหยังไปเนาะค่ะเนาะ จ้าสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะแม่น้องวุ้นออกมาบ้านสวนมาเบิงบ้านสวนก่อนสิเดินทางกลับกรุงเทพมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะพาลุงป้ามาน้าอามาเบิงผลิตผลและผลิตภัณฑ์ของบ้านสวนเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นหมูเป็นไก่เป็นเป็ดเนาะค่ะเนาะสำหรับบ้านสวนของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะผู้ใดว่างๆผ่านมาทางสารคามก็แวะมาเยี่ยมกันได้เด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าแม่น้องวุ้นก็สิลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะอย่าลืมเด้อค่ะสันมักสันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าไล่นาเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจากบ้านสวนจ้า